เรียนย้ำกับแฟนๆนะครับนี่เป็นมวยไทยคุณภาพ3ยกนะครับ ปรับรูปแบบการแข่งขันนะครับให้สู่โอ้ย นี่ครับ มายกแรก มาใส่กันแบบนี้ครับ กำหนดเกมเอาไว้3ยก3ยกครบหรือเปล่าครับอาจารย์กฤษณรัตน์โอ้ยโอ้ยนี่ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ ก้องบูรพา
ใครจะพลาดโดนของใครก่อนนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกนะครับออกกันหนักๆตั้งแต่ต้นยกเลยครับ ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจหรือเปล่านะครับก้องบูรพา วันนี้เปลี่ยนชื่อมาใหม่ด้วยนะครับจะเก็บชัยประเดิมชื่อใหม่ได้หรือเปล่านะครับว่าชวนทะเลาะมีจิ้มท้องจิ้มหน้าเดินขู่เลยนะครับแล้วก็ออกหนักๆด้วยครับ
ว่าดูวันนี้ทางด้านก้องบูรพาหวังจะปิดเกมเร็วเลยนะครับ ยกหนึ่งออกอาวุธกันมันต้องแบบนี้แหละครับมวยไทย3ยก อาจจะชกแบบ5ยกไม่ได้ครับยกหนึ่งนี่เหมือนออเดิร์ฟอุ่นเครื่องก่อนไม่ได้ครับ
วงในอีกแล้วนะครับแม่จังหวะกดแขนซ้ายนะครับกดอยู่เลยครับ
จังหวะจับนี่เห็นเลยนะครับว่าช้างมงคลนี่จะแข็งแรงกว่าครับและอยู่ในเหลี่ยมที่ได้เปรียบ เสียบมาครับกระตุกมาสอดแขนผลักออกไปครับช้างมงคล ก้องบูรพาหมัดมา เหลือเนี่ยครับกดแขนแล้วก็ ยัดเข่าซ้ายเข้าไปครับช้างมงคล เขย่าเขย่าตี กรรมการงัดออกมาครับ
มากลางเวทีครับนี่ครับแม่มีศอกคอยสกัดไว้ครับช้างมงคลโอ้ยจิ้มกำปั้นเข้าไปก้องบูรพา นายแขนยังไงยังไงเด้งตีครับช้างมงคลติดเชือกไปนิดนึงครับอาจารย์กฤษณรัตน์ ดึงแกะยังมาก่อน
โอ้ดูว่ารูปร่างใหญ่กว่านะครับแต่ปะทะกันไปแล้วนี่ทำท่าจะเหี่ยวหรือเปล่านะครับทำท่าจะช้าลงไปด้วยนะครับ ช้างมงคลก็พยายามจะเบียดจะปล้ำในเลยก้องบูรพาไปรับเยอะไม่ได้นะครับแม่ยกแรกนี่วงในดูว่าเกาะดีนะครับแก้เกมดีด้วยนะครับช้างมงคลจิ้มลำตัวเอาขยับเข้าไปแข้งขวาแข้งขวาโอ้ยทำช้าลงไปแล้วล่ะครับ
เรียนย้ำกับแฟนมวยที่อาจจะเพิ่งเปิดเข้ามาครับ วันนี้ศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมก็เป็น แบบฉบับของมวยไทย3ยกนะครับ ถีบไว้ หาตัวทำท่าจะหาตัวไม่เจอครับแข้งซ้าย มีศอกด้วยครับ วงในดูครับวงในดูครับ โอ้โหการจับการล็อกมันเข้าข้อแขนกว่าครับ
นี่ครับโอ้โห ต้นเกมนี่ดูรุนแรงมาหนักมาแรงมากครับก้องบูรพาโอ้โหแต่ว่า ยก2ออกไปเหนื่อยๆหน่อยเพราะฉะนั้นตอนนี้มาอีกเกือบ1 นาทีครับยังได้ลุ้นอยู่ครับ มาแล้วประเดิมชื่อใหม่นี่ มาต้องเอาฤกษ์เอาชัยครับเพราะฉะนั้น อีก40กว่าวิ ถึงจะเป็นการแข่งขันแบบ3ยกแต่ว่าเข้มข้นเลยทีเดียว แล้วก็เป็นทางด้านมุมแดงนะครับช้างมงคลม.ราชภัฏสุรินทร์ครับลูกศิษย์ของอาจารย์วินิตตันจัด